สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับในวันนี้เราจะมาเป็นปลากันนะครับผม ใช่ครับ กับ map Be Fish โอเคเราจะเริ่มกันเลยนะครับผมก็เริ่มต้นด้วยการเป็นอะไรเนี่ย ปลาทอง ครับผมหน้าตาก็ปลาทองจริงๆ free reward ขอรับก่อนเลยอะไร join group ไม่จอยแล้วกัน เข้าไปเล่นกันเลยอันนี้ต้องทำอะไรเอ่ย อ๋อกินอาหาร น่าจะกินอาหารแล้วก็ต้องคอยเก็บปลาตัวใหม่ๆนะครับผมเก็บให้อุ๊ยอะไรอะ ฉลามมาลายโอ้ยยายายาลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นก่อน กินอาหารไปเรื่อยครับให้ตัวใหญ่ขึ้น กินไปครับกินไป อุ้ยมิดอะไรอะปลาดาว โอ้ยยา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 มันจะโดนกินแล้ว ไม่โอ้โห พี่ใจเย็นโอ้ผมไม่รอดละ น่าจะอายาเอ้า ขอบคุณมากลูกพี่อุ้ยผมตัวใหญ่ขึ้น ผมเป็นปลาทองใหญ่ไอ้กุ้งนั้นกินได้หรือเปล่าอุ้ยปลาอะไรอะ10 ล้านเกือบ10 ล้านอุ้ยใจเย็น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  อุ้ยผม โดนกินแล้ว อะไรเหมือนปลาไหล อะไร อันนี้คืออะไร อ๋อสุ่มปลาใหม่นะครับได้ปลาคราฟมา สวิตฟิช อ๋อแต่ละตัวจะมีบัฟไม่เหมือนกันด้วยโอเค ไปครับผมเอาใหม่ auto farm อ๋อ auto farm ได้ แต่ไม่เอาครับผมอยากเล่นเอง อุ้ยโอ้โหตัวอะไรไวขึ้นเยอะเลยครับจาก เดิม อุ้ยผมอุ้ยเขาว่ายมาทางนี้ด้วยไม่นะที่หนึ่งยา ไม่นะ อ๋อไม่ใช่ที่หนึ่งนี่นะอันนี้ตัวคนที่สอง โอ้โห10 ล้านนี่เขาเล่นกันมานานขนาดไหนครับเนี่ย ไปครับกินอาหารเข้าไป พวกผมกลับไปสุ่มปลาใหม่ดีกว่า อุ้ยเอ้า โอเคได้อุ้ยเอ้ายังไม่ทันได้ดูเลยเมื่อกี้ได้อะไรบ้าง โอเคได้เอาไม่รู้เหมือนปลานิลเลยครับอันนี้ปลาเอ็งเจิล อันนี้อะไรเนี่ย ปลาอะไรก็ไม่รู้ครับผม แต่ยังไงปลาคาร์ฟก็ดีสุดอยู่ดีโอเค ต้องเก็บจนอุ้ยยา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  ปลานกแก้วยาโอ้โหทำไมเขาวิ่งเร็วกว่าผมอะ แล้วผมจะหนีรอดได้ยังไงเขาวิ่งเร็วกันขนาดนั้น อุ้ยไม่ทันไส้เดือน ผมว่าเราฟาร์มไกลๆดีกว่าครับ ให้ เขากัดกินกันเองไป เราก็ ฟาร์มอาหารปลาครับ เหมือนเกมตู้ปลาเลยอะ แล้วกินกุ้งกินอะไรไป โอเค กินทำไมเขาวิ่งเร็วกันจังเลยอะผมแบบช้าช้าโอ้ยโอ้ยอย่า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  โอ้ยไม่นะอย่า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 ขอลองขอลองขอลอง โอ้โอเคเขายังปล่อยผมไปเอ้ยหรือว่าเขาน่าจะ auto farm ไว้ น่าจะเป็นอย่างนั้น ไม่งั้นไม่น่าจะขึ้นถึง10 ล้านขนาดนั้นหรอก อุ้ยตรงกลางมีกุ้งด้วยเต็มเลย ไปโอ้โหไม่น่าทันโดนปลานกแก้วกินหมดแล้ว มาเราเอากุ้งที่ลอยๆอยู่ก็ได้ น่าจะได้เหมือนกัน โอ้โหแป๊บเดียวเขา15,000เลยเมื่อกี้แต้มเขายังน้อยกว่าผมอยู่เลย โอเคเดี๋ยว เก็บให้ได้สักห้าสุ่มก่อนครับเราค่อยไปสุ่มทีเดียว นิดเดียวครับนิดเดียว โอเค มา ขอดู boost เหรอ ขอดูหน่อยสิ Lucky Boost โอ้โห เติมแล้วผมไม่เติมครับผม Every Tree Thatcher เอาแล้วเพชรนั่นก็น่าจะเติมเหมือนกัน โอเค ตัว เราจะปลดล็อก เราจะมีคูณเพิ่มขึ้นนะครับ ตามที่เขาบอกเมื่อกี้ จะคูณเพิ่ม 50% แล้วก็คูณ แต้มอีก 15% นะครับ ทุกๆ การปลดล็อกปลา10ตัว เรากินผมกินนอนก่อนเลย อันนี้น่าจะแต้มเยอะ โอ้เยอะจริง โอ้ยทำไมมันเขาวิ่งเร็วจังเลยอะ โอ้ยโอ้โห แล้วผมจะหนีได้ยังไงผมวิ่งเร็ว อุ้ย มาแล้วครับปลา uncommon ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรอะกัฟฟี่เหรอ อ๋อมันมี speed แต่ละตัวอยู่ ขอดูหน่อยสิ จริงด้วย อ๋อปลาผมมันช้าอยู่นี่นะ โอเคปลานี้ว่ายเร็วอยู่ครับ น่าจะได้เปรียบอยู่ ไปครับ เอ๊ะปลาทองปลาทองปลาทองโอ้ยไม่ทันหรอกปลาทองมันช้าครับ นี่เรา ปลาว่ายน้ำเร็ว ไปครับผม กินเข้าไป อ้าว ตัว เซ็ตโอ้โห กินนะครับ กิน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 เข้าไปเยอะๆโอเค ได้มา8ตัวไหนดูขอดูหน่อยสิ โอ้ ได้มาน้ำ ได้ปลาลายเสือด้วย ได้กล่องหีบสมบัติ โอเค ไหนเราทำอะไรได้ อุ้ย กุ้งรีชั่วโมงเลยเหรอปลดล็อก ได้ปลาสีม่วงก็น่าจะโอเคอยู่นะผมว่า อันนี้คูณเยอะกว่า โตไวกว่า แต่ว่า วิ่งเร็วช้ากว่า งั้นนี่แหละ ผมเอาคูณ XP เยอะไปก่อนครับ เพื่อ ยิ่งคูณเยอะเรายิ่งได้มาสุ่มได้ไว โอเค ไปกันเลย กินครับ กินกินกิน อุ้ยยาซันฟิต โอ้ ไม่ครับ เราไม่สน ตัดหน้าเลย ตัดหน้าเลย ตัด <laughs> ผมนี่แหละโดน แล้วผมจะรวมปลายังไง ทำไมมันไม่เห็นมีให้รวมปลาเลย อันนี้ก็ตั้ง5ตัว อ๋อ 50ตัวเลยเหรอ โห เยอะมากเลยนะครับ 50ตัวกว่าจะได้รวมเป็นสีทองได้ ไปครับ ค่อยๆเก็บเกี่ยว โอ้ย ปลานิโม ปลานิโม ยา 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 ปลานิโม ขอร้อง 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 ไม่ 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 แมว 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 ปลานิโม แมว แมว อย่า อย่าตามมา อย่าตามมา ปลานิโม ไปหาลูกนุ่น อย่า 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 อย่ามา อย่ามา ไปหาลูกไป ไปหาลูกไป อย่าเข้ามา <laughs> ปลานิโม โอ้โห เพราะผมไม่ได้ตัวพวกนี้สักทีเลยอะ ผมอยากได้ เอามาเป็น บวก เปอร์เซ็นต์ค่า lucky เพิ่มขึ้น โอ้ยฉลามเขาคุมโซนตรงกลางไว้เลยอะ ผมก็เข้าไม่ได้เลย ทำไมเราปลาตัวเล็กก็อย่างนี้แหละครับ มันปลาเล็กกินปลาใหญ่ครับ เราก็ เก็บกุ้งตัวเล็กตัวน้อยรอบๆไปเอาแล้วกัน ไปครับ แล้วก็ค่อยๆกิน กุ้งแบบเศษๆเหลือๆไปก่อน อุ้ยปลาอะไรอะ กำลังตัวเล็กเลย เรารีบจัดการเขาในตอนนี้ มันน่าจะถึงตัวแล้วนะผมว่า ทำไม ผม โหมันต้อง อุ้ย พี่ ยา ผมอุตส่าห์กินคนได้ครั้งแรก ยา อย่าเข้ามา โอ้โห เขาไม่ปล่อยไว้เลยจริงๆ อันนี้เพิ่ม โอเค กินกินกิน ถ้าผมกินเขาไม่ได้อะ มัน น่าจะสุ่มได้ปลาที่ดีขึ้น อุ้ยนี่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 สองตัวเลยสองตัวเลย อุ้ย กินทำไมไม่กิน นั่นแหละ พวกผมว่ายตามเขาไม่ทันเลย ปลาอะไรไม่รู้แต่สีสวยจัง กุ้งยักษ์กุ้งยักษ์ กุ้งยักษ์ยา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  นี่ไงกินโดนกิน มา8ตัวได้อะไรเอ่ย โอ้ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้ปลาก็เลยตัวเดิมๆ ก็เอาเป็นว่าโอเค